ขออนุญาตเดี๋ยวเริ่มต้นนะฮะใน Star Food Challenge กับ ครอบครัวแรกครับ ครอบครัวสุขสันต์ฉัตรบริรักษ์ครับเชิญเลยปรบมือหน่อยฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขยับมาข้างหน้าก่อนไหมฮะข้างหน้าก่อนดีกว่าข้างหน้าก่อนดีกว่าข้างหน้าก่อนดีกว่า อ่า ข้างหน้าก่อนดีกว่า สวัสดีครับคุณแม่ครับ ส่วนนะฮะอีกอีกสองทีมครับอีกสองทีมครับ อีกสองทีมฮะคุณจะไปพักผ่อนก่อนก็ได้หรือว่าคุณจะดูว่าเอ๊ะทีมนี้เขาเล่นเกมยังไงแบบไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามีโอกาสได้เห็นว่าคู่แข่งของคุณเนี่ยนะฮะเขาแบบมีความสามารถศักยภาพขนาดไหน นะฮะอ่ะตอนนี้สวัสดีคุณแม่ครับสวัสดีครับ แน่นอนเพราะว่างานของเราเนี่ยนะครับชื่อว่า Show ดี ซี Wonderful Mom ในวันแม่ที่ผ่านมาในวันแม่ที่ผ่านมาลูกๆเนี่ย เขาแบบทำอะไรให้กับคุณแม่บ้าง
ไม่เอ่ย
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เพราะว่า น้องพัดกับคุณแม่ต้องบอกน้องว่าหยิบอะไรมาบ้าง
อ๋อ ก็คือต้องต้องให้ผมเนี่ยทำให้เหมือนจานนี้ถูกไหม
เย้ถูกต้องครับ
วันใหม่ดูนี้ไว้นี่เราต้องทำนี้เลย มีอะไรบ้าง
ไม่ได้สิ
มา
เดี๋ยวพัดพัดต้องบอกวันใหม่สิครับ
เอาเหรอ
บอกว่าวันไปหยิบอะไรมาบ้างคุณแม่ต้องบอกให้น้องหยิบอะไรมาบ้าง
ได้ได้ครับ
นะครับแล้วก็มาทำทีละเมนูโดยเมนูแรก